พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก สิ่งสร้างในวันที่5และ6ของพระเจ้า คือบรรดาสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย พระองค์ทรงสร้างและอวยพรทั้งสัตว์น้ำ สัตว์ปีกและสัตว์อื่นๆนานาชนิด พระองค์ทรงให้มีจำนวนทวีมากมาย สิ่งที่เกิดขึ้นจึงสะท้อนพระปรีชาญาณและพระฤทธานุภาพ ซึ่งเราสามารถทบทวนดูจากชีวิตของสัตว์แต่ละชนิด พระองค์จัดเตรียมสัตว์ทุกชนิดอย่างดี เพราะสำหรับพระเจ้าทุกสิ่งเป็นที่รักของพระองค์ และต่างได้รับผลแห่งการอวยพระพร มนุษย์ได้ถูกสร้างเป็นอันดับสุดท้าย เมื่อทุกสิ่งสมบูรณ์พร้อมแล้ว พระเจ้าปรารถนาให้มนุษย์ได้อยู่ร่วมกับสิ่งสร้างอื่นๆ พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ตามภาพลักษณ์ของพระองค์ และทรงให้เขาเป็นนายเหนือสรรพสิ่ง พระองค์ยกย่องให้เกียรติมนุษย์ มนุษย์จึงต้องไม่ทำสิ่งที่ทำให้ตกต่ำ เพราะหากประพฤติตนอย่างแย่ๆ เขาก็จะต้องพินาศไป แม้ว่ามนุษย์จะมีทั้งส่วนของกายและจิต แต่การที่มนุษย์มีส่วนคล้ายคลึงกับพระเจ้า จึงต้องเน้นให้จิตวิญญาณของตนมุ่งไปสู่พระเจ้าด้วย การดำเนินชีวิตคริสตชนต้องนำตนเองไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด ซึ่งไม่มีอะไรที่เป็นจุดหมายที่ควรค่าสำหรับมนุษย์มากไปกว่าพระเจ้า เราอย่าให้พระฉายาของพระเจ้าในชีวิตของเราต้องผิดเพี้ยนหรือเสียรูปโฉมไป ในเมื่อพระเจ้าทรงประทานสิ่งต่างๆให้มนุษย์อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นอาหารฝ่ายกายและอาหารฝ่ายจิต เราจึงต้องทำหน้าที่ในการดูแลรักษา เลี้ยงดูและใช้ทุกสิ่งอย่างเห็นคุณค่าสูงสุด คริสตชนต้องเข้าใจลึกซึ้งถึงการที่พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่ง ด้วยความรักและแน่ใจว่าทุกสิ่งที่สร้างนั้นดีมาก เพื่อเราจะได้สรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และร่วมกับพระองค์ในการดูแลสิ่งสร้างทั้งหลายของพระองค์อย่างดีด้วย การที่พระองค์ทรงพักในวันที่7ก็เพื่อจะสอนเราว่า เราก็ต้องมีเวลาหยุดพักเช่นกัน เพื่อเราจะได้ไม่มีความโลภแต่มีความสงบรู้จักแบ่งปัน และคิดถึงพระผู้ทำให้เราได้เกิดมา เราต้องไตร่ตรองถึงการดำเนินชีวิตที่ผ่านมาและขอบพระคุณพระองค์ ความรักของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่ เพราะเหตุผลแท้จริงของการหยุดพักในวันที่7ของพระองค์ก็คือ พระองค์ทรงมีพระประสงค์พิเศษที่จะอวยพรสิ่งสร้างที่อ่อนแอของพระองค์ คริสตชนจึงต้องปฏิบัติตนให้สมกับความรักของพระเจ้า ในวันสำคัญนี้เราต้องมีกิจการที่ถวายพระเกียรติพระองค์ พร้อมทั้งวอนขอพระพรที่จำเป็น เพราะมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่ทรงพระอานุภาพ ทุกสิ่งเป็นผลเมื่อมีพระองค์ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอโปรดให้เราได้สัมพันธ์กับพระองค์ ด้วยอาศัยการประทานพระปรีชาญาณสำหรับการเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงความยิ่งใหญ่แห่งการสร้างโลก และตระหนักถึงการทำหน้าที่ในโลกตามที่พระองค์ทรงมีพระประสงค์
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ หากคิดถึงเมื่อพระรักสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด